ลองใช้3วิธีนี้ดูนะคะ อย่างแรกคือให้เราส่องกระจกทุกครั้งที่เราส่องกระจกนะคะ สบตาตัวเอง ยิ้มให้กับตัวเอง แล้วก็ บอกรักตัวเอง ฉันรักตัวฉันนะ ฉันรักตัวเอง ฉันมีความสุข ฉันภูมิใจในเธอนะ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉันมีเสน่ห์เหลือเกิน เกินที่คนอื่นจะห้ามใจ ให้เราบอกแบบนี้กับตัวเองในกระจกทุกๆวันทุกๆครั้งที่เราได้ส่อง ก่อนที่จะออกไปข้างนอก ให้เราบอกแบบนี้แล้วก็ยิ้มมีความสุขให้กับตัวเอง มันไม่ใช่แค่จะเจอคู่รักนะคะ คุณจะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองด้วย การงานเพื่อนร่วมงาน ทุกสิ่งสิ่งดีๆจะเข้ามา เมื่อเรามีความสุขกับตัวเรา ข้อ2นะคะ ให้เรา เขียนค่ะ เรามีเป้าหมายหรือยังคะ เป้าหมายของเราว่า เอ๊ะ คู่รักแบบไหนนะ คือสเปคของเรา เขียนสเปคของเราอะค่ะ เขียนกี่ข้อก็ได้ค่ะ เอาที่คุณมีความสุขเลยค่ะ เอาที่คุณดี เอาที่คุณปรารถนาค่ะ แต่สิ่งที่เขียนจะต้องเป็นในแนวแห่ง ในด้านบวกนะคะ ไม่ใช่ในมุมของ ด้านลบ อย่างเช่น ถ้าไม่อยากได้คนที่กินเหล้าดูดบุหรี่ สิ่งที่เขียนก็จะเป็น ขอให้คนนี้รักสุขภาพ ชอบออกกำลังกาย รักกีฬา เล่นดนตรีเก่ง ให้ในแนวออกไปในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ย้ำนะคะ สิ่งที่เราต้องการ ถ้าไม่อยากได้คนเจ้าชู้ก็ห้ามเขียนว่า ห้ามเจ้าชู้ ให้เขียนเป็น รักเดียวใจเดียว รักครอบครัว เข้ากับครอบครัวเราได้ เข้ากับพ่อแม่เราได้อย่างดี ทำงานเก่ง อบอุ่น อยู่ด้วยแล้วอบอุ่น เป็น คนสุขุม หรือเป็นคนตลก เฮฮา มีอารมณ์ขัน อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการ ที่เราปรารถนานะคะ เขียนไว้ในสมุด ในกระดาษ เอามาอ่านบ่อยๆก็ได้ค่ะ ว่านี่แหละ คู่ชีวิตของเราจะเป็นแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้ หน้าตาประมาณนี้ก็โอเคละ คิ้วดก คิ้วดำ คิ้วเข้ม ผิวสี สีขาว สีน้ำตาล อะไรก็ได้ค่ะ สูงเท่าไหร่ เขียนไปเลยค่ะ จะเขียนเป็นข้อๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะเขียนนะคะ เอาให้เราเข้าใจอะค่ะ ถ้าเราเขียนแล้ว เราพอใจแล้ว โอเค เท่านี้แหละ ก็พอแล้ว มันอาจจะไม่ครบทุกข้อนะคะ คนที่เขามาจีบเราหรือคนที่เราปิ๊ง อาจจะไม่ได้ครบทุกข้อ แต่ถ้ามากกว่าสิ่งที่เราเขียน มันก็ใช่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องครบทุกข้อนะคะ และข้อต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะ ให้เราเตรียมพื้นที่ไว้ให้เขาอะค่ะ อย่างเช่น ปกติเรานั่งกินข้าวคนเดียวใช่ไหมคะ ให้เราเตรียมเก้าอี้ไว้ให้เขาด้วย เตรียมพื้นที่นั่งไว้ให้เขาด้วย เตรียม ที่จอดรถ เตรียมที่นอน ถ้าเรามีหมอน1ใบอยู่ตอนนี้ ให้เราเตรียมไว้เลยค่ะ เอ๊ะ 2ใบสิ เพราะว่าเรานอนกัน2คน เสื้อผ้า ที่ตรงนี้ของเขานะที่ตรงนี้ของเราให้เราจัดเตรียมไว้ให้เขาด้วย ให้เราเตรียมการไว้เลยค่ะว่าถ้ามีเขาแล้วตรงนี้จะเป็นที่ของเขานะเราจะให้เขานั่งกินข้าวกับเราตรงนี้นะ ให้เตรียมไปเลยค่ะให้ทำเหมือนว่าเรามีกันสองคนแล้ว ให้ทำ แบบนี้อย่างมีความสุขไปเรื่อยๆค่ะมีความสุขไปเรื่อยๆอย่าไปคิดนะคะว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาล่ะโอ้ทำไปนานแล้วนะเมื่อไหร่จะมาล่ะไม่ต้องคิดแบบนั้นนะคะให้มีความสุขไปเรื่อยๆค่ะ จะมาหรือไม่มาก็ไม่เป็นไรขอให้ใจเรามีความสุขเบิกบานนะคะเราจะดึงดูดคนนั้นเข้ามาหาเรา และให้เราเป็นคนเลือกนะคะเลือกตามรายการที่เราเขียนไว้อะค่ะอย่าลืมเลือกนะคะ ถ้าเรารักตัวเองมีความสุขกับตัวเองแล้วอะค่ะ จะมีคนมากมายเข้ามา หาเรา เพราะมันเป็นธรรมชาตินะคะ คนที่มีความสุข หลายๆคนก็จะอยากเข้ามาหาแต่เราต้องเป็นผู้เลือกเราต้องจริงใจกับหัวใจของเราเอง จริงใจกับหัวใจของเราเองว่าคนนี้ใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ให้บอกไปตรงๆความจริงใจจะทำให้เราเจอรักแท้นะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะแถมข้อนี้คือฟังเพลงค่ะ เพลงที่ฟังแนะนำเป็นเพลงในแนวที่ทำให้เราฟังแล้วเราเอ้ย คู่ชีวิตกำลังจะมาให้เราเป็นฟีลลิ่งนี้นะคะไม่ใช่ฟีลลิ่งแบบว่า ดอกฟ้ากับหมาวัดเราไม่คู่ควรหรืออะไรประมาณนี้ไม่เอานะคะเพลงแบบนั้นไม่เอาอะค่ะเอาเป็นทำนองที่แบบว่า รักแท้มีอยู่จริงอะไรประมาณนี้ค่ะ มีเพลงอะไรบ้างนะอย่างแนะนำรักแท้มีอยู่จริงแล้วก็รักไม่ต้องการเวลาอะไรพวกนี้ค่ะฟังเพลงในทำนองนี้ค่ะ เราจะทำให้คุณดึงดูด คนรักรักแท้เข้ามา ยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ